สนับสนุนโดยฮาตาริ Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่
จากกรณีก่อนหน้านี้ทางด้านของทนายรัชพล ทนายความชื่อดัง ได้เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อยืนยันหนังสือร้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบและเอาผิดกับขบวนการหวยทิพย์ ยี่สิบสี่ ล้าน พร้อมกับนำหลักฐานข้อมูลของบุคคลต่างๆ ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ และยอมรับว่าไม่ได้ถูกหวยจริง มามอบให้เพื่อประกอบการพิจารณา ต่อมาเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาลีน่าจังได้เดินทางมาที่ศูนย์รับแจ้งความของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อแจ้งความเอาผิดทนายรัชพล หลังพาดพิงว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการหวยทิพย์ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนลีน่าจังได้โทรศัพท์ติดต่อไปหาทนายรัชพลในทันที ก่อนพูดต่อว่าทนายรัชพลว่าทำไปเพื่ออะไร หิวแสงหรือไม่ ตนบอกอยู่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง เดิมทีตนต้องไปหาหมอ เพราะมีอาการป่วยร่างกายไม่แข็งแรง เดินยังไม่ไหว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไป เพราะต้องมาเคลียร์ปัญหานี้ก่อน หากยังมีความเป็นลูกผู้ชาย ต้องออกมาขอโทษต่อหน้าสื่อมวลชน ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนจะยื่นคำขาดว่าจะยืนรออยู่ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หากไม่มาก็จะดำเนินคดีถึงที่สุด